สวัสดีแขกเป็นผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ วันนี้พบกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ดรพิรุณศิริศักดิ์นะครับ ผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการของโรงเรียนราชินีบนครับ วันนี้ก็เป็นรายการ Pre อาร์ บี Online Open House นะครับ ซึ่งเราจะมาพูดคุยกันกับเด็กๆของเรานะครับ หลายคนเลยวันนี้มากันเป็นทีมเลยนะ พวกเขาเป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่นะครับ ซึ่งจะมาพูดคุยกับเราเกี่ยวกับ culture บางอย่างนะครับ ที่มันอาจจะเป็นสิ่งแปลกใหม่ที่เปลี่ยนไปครับในสังคมยุคใหม่สังคมสื่อสังคมออนไลน์นะครับ ว่าในวัฒนธรรมที่เราต้องเรียนรู้เรารู้จักเข้าใจเนี่ยเราอยู่กับมันได้ไหม ต้องยังไงต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับเขาทั้งสี่คนนะครับ สวัสดีครับนักเรียนทุกคน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีแนะนำตัวหน่อยสิมีใครบ้างวันนี้
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวลีลดาดวงภูมิเมธจากชั้นม สี่ทับสองค่ะ
โอเค ลิลดานะครับม สี่ทับสอง
ค่ะ
คนต่อไปครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวปุรพัฒน์สอนลือทวัฒน์ค่ะ มาจากม สี่ทับสองเหมือนกันค่ะ
ปุรพัฒสอนนะครับ
ค่ะ
โอเคคนต่อไปครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวชาพิสาอรัญญเพโรจากชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ทับห้าค่ะ
ครับสวัสดีครับชาพิสานะครับแล้วก็คนสุดท้ายมาเลย
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวปณธรเสริมการวานิชค่ะ จากชั้นม สี่ทับห้าค่ะ
โอเคสวัสดีครับปณธรทีนี้เดี๋ยวก่อนเลยอ่ะก่อนที่เราจะมาคุยกันนะในภาพรวมครูอยากรู้นิดนึงว่าสี่คนนี้เป็นเพื่อนกันยังไงเป็นเพื่อนกันได้ยังไงลองเล่าให้เราฟังสิมันมีที่มาที่ไปยังไงเราถึงได้มารู้จักกันได้แล้วก็สนิทสนมกันนะครับใครจะเล่าให้ฟังหน่อย
ค่ะ ก็จริงๆ หนูกับลีลาดาและก็กุลภัสสรเป็นเพื่อนกลุ่มเดียวกันอยู่แล้วค่ะ ส่วนชาพิสาเราได้ร่วมงานกันตอนทำโครงงานโหระพาครั้งที่แล้วอะค่ะ
อ๋อ
แล้วก็เลยสนิทกัน
มันเป็นโครงงานอะไรนะเล่าให้ฟังนิดนึงสิโหระพาคืออะไรอะไรอย่างไรอีกครั้งหนึ่งท่านผู้มีเกียรติที่ฟังอยู่ขณะนี้ยังไม่รู้จักว่ามันเป็นโครงงานอะไรเออ
ก็คือโครงงานโหระพาที่พวกหนูเคยทำเมื่อครั้งที่ครั้งที่แล้วนะคะ ก็คือจัดทำมาตั้งแต่เมื่อตอนตอนหยุดมสามค่ะ แล้วก็ล่วงเลยมาจนถึงปีนี้ก็คือมสี่แล้วก็ทางโครงการเพิ่งที่จะประกาศผลต่างๆเมื่อเดือนที่แล้วเองค่ะ
ทำอะไรกับโหระพามันเป็นอะไรยังไง
คือโครงการโหระพานะคะ เป็นโครงการที่ ให้ให้นักเรียนเนี่ย สร้าง เอ่อเป็นตัวแปรการศึกษามาหนึ่งตัวแปรการศึกษา เพื่อไปเปรียบเทียบกับ การปลูกโหระพาบนสถานีอวกาศค่ะ
อืมแล้วเราเลือกตัวแปรอะไรนะครูจำไม่ได้แล้ว
เป็น
เรา
แสงสีน้ำเงินค่ะ
โอเคแสงสีน้ำเงินใช่ไหมแล้วเราเปรียบเทียบกับอะไรครับแสงสีน้ำเงินกับสีอะไร
ค่ะ กับแสงสีขาวค่ะ
แสงสีขาวแล้วดูว่ามันจะส่งผลอย่างไรกับการเจริญเติบโตของโหระพาใช่ไหม
อืม
โอเคอันนี้เราทำในในภาคพื้นแผ่นดินเนาะก็คือทำที่ที่ในโลกใช่ไหมเป็นปัจจัยในโลกแต่เราไม่ได้ไปทำในอวกาศเนาะซึ่งตอนนั้นที่เรามาพูดคุยกันครูจำได้แล้วตอนนั้นเนี่ยก็เป็นอะไรที่สนุกสนานมากแล้วก็ได้รับรางวัลอะไรมานะรางวัล
ค่ะ ใช่ค่ะ
ชมเชยหรือเปล่า
เป็นใช่ค่ะ
อ่าชมเชยแต่จริงๆมันก็ได้รับประสบการณ์เนาะต่างๆมากมายเลยทีนี้เรามาถึงหัวข้อของเราในวันนี้แล้ว ไอ้คำว่า call out culture ที่เรา ที่เรานำเสนอเนี่ยมันคืออะไรใครจะเล่าให้ครูฟังได้บ้างเออ
เอ่อมันก็ มัน เอ่อทางเอ่อ positive call out culture ค่ะ มันเป็นการกลุ่มพวกหนูจะเป็นการทำเอ่ออินโฟกราฟิกค่ะ เพื่อ ร่วมในโครงการ DigiFam Award ปีที่สามค่ะ ซึ่งจัดโดยราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ค่ะ
โอเคก็คืออันนี้เป็นตัวโครงการถูกไหมแต่ตัวโครงการตรงนี้มันมันก็ส่วนแล้วแหละแต่สิ่งที่ครูสนใจมากกว่าตัวโครงการตรงนี้ที่เราไปเข้าร่วมนะคืออยากจะมาคุยเลยแหละ ว่าไอ้ตกลงแล้วไอ้ตัว call out culture มันคืออะไรเออใครจะช่วยครูตอบได้บ้าง
Call culture ค่ะ มันก็เป็นเหมือนวัฒนธรรมหนึ่งค่ะ ที่ต่างชาติเขามีกันมาตั้งนานแล้วค่ะ แต่คนไทยเขาเพิ่งรับเข้ามาเพิ่งเป็นที่ยอมรับ มามาไม่นานนี้เองค่ะ เพิ่งจะเป็นที่ยอมรับ Call culture ก็เป็นเหมือนการเรียกร้องค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการเรียกร้องอะไรก็ตาม เรียกร้องว่าพฤติกรรมนี้อาจจะไม่ดีต่อสังคมของคนคนนี้ เขาทำไม่ดียังไง แล้วเราต้องการให้เขาออกมายอมรับความผิด แล้วก็ ออกมาแสดงมาแถลงข่าวมาชี้แจงในโลกออนไลน์ค่ะ หรือแม้แต่เป็นการเรียกร้องสิทธิ์เพื่อสิทธิของตัวเองภายในสังคมอะไรประมาณนี้ค่ะ
มีใครที่อยากจะ นำเสนอความคิดเห็นที่แตกต่างเกี่ยวกับ call out culture อีกไหมว่ามันคืออะไรที่นอกเหนือไปจากครูรพัฒน์สอนเออ มันมันมีอะไรที่นอกเหนือไปจากนี้ไหมลองอธิบายให้ครูฟังรอบหนึ่งเออ
จริงๆแล้วก็ก่อนที่จะมี call out นะคะ ก็ยังมีคำศัพท์อีกคำหนึ่งจะเป็นคำว่า call in ค่ะ
อืม
call in เนี่ยจะเป็นเหมือนระดับเบื้องต้นระดับประถมเลย ก็คือว่าจะเป็นในลักษณะการเตือน
อืม
กับ บุคคลนั้นเป็นเป็นทางส่วนตัวค่ะ แต่ถ้าเป็นการ call out เนี่ยจะระดับที่รุนแรงขึ้นมาอีกระดับหนึ่งก็คือจะเป็นการประณามความผิดหรือว่าแสดงสิทธิต่างๆ หรืออะไรต่างๆ ในบนโลกสาธารณะค่ะ
โอเคโอเคทีนี้ถามนิดนึงว่าพอ อย่างปณธรครูคุยกับปณธรนิดนึงว่าไอ้ไม่ว่าจะเป็น call in call out culture เนี่ยพอเราฟังกุลพัฒน์สอนพูดมาเมื่อกี้กุลพัฒน์สอนบอกว่ามันมีมานานแล้วถูกไหมคือมันมันอาจจะเป็นลักษณะของคนต่างชาติอะที่เขาคิดยังไงเขาก็พูดเขาก็แสดงความคิดเห็นอย่างเป็นอิสระถูกไหมแต่ทีนี้ถามว่าในปัจจุบันที่มันมีคำว่า culture ที่เป็น call out กับ call in ตรงเนี้ยมันมีพวกครูครูเองเข้าใจว่ามันเกี่ยวข้องกับสื่อสังคมออนไลน์ด้วยจริงหรือเปล่าปณธรนะ
ค่ะหนูว่าก็ใช่ค่ะมันเกี่ยวกับสื่อสังคมออนไลน์ด้วยเหมือนว่าในปัจจุบันอย่างคนเราค่ะก็ใช้สื่อสังคมออนไลน์เป็นหลักนะคะในการแบบติดต่อสื่อสารหรือในการสนทนากันค่ะซึ่งหนูมองว่าการ call out มันเหมือนการแสดงความคิดเห็นนะคะ feel เหมือนคิดว่าเหมือนแบบว่าแสดงความคิดเห็นในความรู้สึกของตัวเองว่าตัวเองรู้สึกยังไงการพูดว่าตัวเองคิดยังไงในโลกออนไลน์ค่ะซึ่งมันก็เป็นเหมือนการที่เราใช้กันปกติในโลกออนไลน์ซึ่งมันก็เป็นอะไรที่ทุกคนเข้าถึงมันนะคะแล้วก็แบบว่าเหมือนเขาเรียกว่ายังไงดีคะเหมือนแบบว่าก็คือการแสดงความคิดเห็นเลยค่ะเหมือนว่าใครคิดยังไงก็พูดใครคิดยังไงก็พูด
โอเค ก็คือฟรีที่จะพูดรู้สึก feel free ใช่ไหม feel free ที่จะ speak out ออกมาทีนี้มันไอ้ตรงนี้มันเป็นวัฒนธรรมของต่างชาติอยู่แล้วแหละครูคิดว่าโดยเฉพาะทางตะวันตกใช่ไหมที่เขารู้สึกว่าเขาจะพูดอะไรก็ได้ในสิทธิของเขาถูกป่ะแต่ทีนี้พอมันมีสื่อสังคมออนไลน์ขึ้นมาเนี่ยนักเรียนคิดว่าตัวสื่อสังคมออนไลน์เองเนี่ยมันมีส่วนที่ส่งเสริมให้เกิด culture นี้หรือเปล่าเออมันมีส่วนส่งเสริมยังไงไหมตัวนักเรียนเองมองมองเห็นว่ายังไงบ้าง
เออส่วนตัวหนูคิดว่ามันก็มีส่วนนะคะเพราะว่าเหมือนกับว่าพอมันเป็นโลกของออนไลน์อะค่ะทุกคนสามารถเข้าถึงกันได้ง่ายกว่าแต่ก่อนที่แบบไม่มีอินเทอร์เน็ตไม่มีออนไลน์อย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
พอมันสามารถเข้าถึงกันได้เขาก็ทุกคนก็เหมือนแบบสามารถพูดคุยกันได้เลยอะค่ะแบบแลกเปลี่ยนความคิดเห็นได้ง่ายกว่าแต่ก่อนนะคะทำให้บางทีมันก็อาจจะพอมันง่ายปุ๊บมันก็มีการ
อืม
พูดคุยกันมากขึ้นทำให้เกิดวัฒนธรรมนี้ขึ้นมาได้ค่ะ
โอเคขอบคุณมากขอบคุณมากทีนี้พอพอหนูพูดมาอย่างเนี้ยครูว่ามันชัดเจนมากเลยคือว่าจริงๆแล้วไอ้ตัวความอิสระทางความคิดอะของตะวันตกอะก็ค่อนข้างมีมากกว่าพวกเราอยู่แล้วถูกไหมเพราะของเราเนี่ยติดอยู่ในกรอบประเพณีวัฒนธรรมอะไรที่มันค่อนข้างเข้มงวดถูกปะแล้วเราก็มีความมีเขาเรียกว่าอะไรอะมีนอร์มมีนอร์มมีจริยธรรมมีอะไรต่างๆที่เราเรากังวลใจอะนะในการที่จะแสดงความรู้สึกออกมาแต่ทีนี้พอมันมีสื่อสังคมออนไลน์เนี่ยอย่างที่รินรดาพูดอะครูครูเห็นด้วยนะว่ามันเป็นตัวที่ช่วยกระจายมันเป็นตัวที่ช่วยเปิดเผยถูกไหมคือ open ในสิ่งที่แต่ละคนคิดแล้วมันช่วยทำให้มันเกิดความเป็น
ค่ะ
Public มากขึ้น Public ก็คือเป็นสาธารณะถูกปะ เนาะมากมากกว่าอดีตซึ่งมันมีความรู้สึกว่ามันเป็น private อะมันเป็นเรื่องส่วนตัวใครคิดอะไรยังไงก็ได้ทีนี้พอพอครูฟังดูแล้วจากที่หนูพูดกันมาเมื่อกี้ครูมีความรู้สึกว่า โอเคถ้าเกิดต่างคนต่าง ต่างคิดเห็น ต่างคนต่างคิดเห็นมันก็ยังคงเป็นเรื่องส่วนตัวเนาะ แต่เมื่อไหร่ก็ตามพอเราโพสต์ใส่เข้าไปอ่ะใช่ป่ะในสื่อสังคมออนไลน์มันไม่ใช่เรื่องส่วนตัวอีกต่อไปถูกป่ะ มันมันจะกลายเป็นสาธารณะทันทีเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจึงเกิด culture เนี้ย ขึ้นค่อนข้างรุนแรงมันค่อนข้างที่เหมือนเป็นตัวกระตุ้นอ่ะเป็น activate ว่าไหม ธนาธรคิดว่าไง
ค่ะ ค่ะ
เข้าใจไหมเข้าใจที่ครูพูดไหม
เข้าใจค่ะ
เออก็คือว่าอย่างอย่างเดิมอ่ะมัน ต่างคนต่างคิดต่างคนต่างแสดงแต่มันไม่มันไม่มีสื่อสังคมออนไลน์ที่ช่วยเคลียร์ถูกไหมที่ช่วยคลี่ออกมา แต่พอปัจจุบันพอเราโพสต์อะไรไปปุ๊บอ่ะมันกลายเป็นว่าทุกคนเห็น จากความเป็น private มันไม่มีแล้วอ่ะมันกลายเป็นอะไร มันกลายเป็น public
สาธารณะ
เป็น Public
มันเป็นสาธารณะพอมันเป็นสาธารณะปุ๊บเนี่ยมันเลยกลายเป็น เออแล้วครูก็เลยสงสัยว่าจริงๆแล้วตกลงเรา เราคิดว่า call out call in อย่างเงี้ยมันมีความจำเป็นไหม มันจำเป็นไหมที่เราจะต้องไป call out ไปเรียกร้องให้เขาแสดงจุดยืน หรือตัวเราเองจำเป็นต้องแสดงจุดยืนไหมจริงๆแล้วในในพื้นฐานความคิดของพวกเราเองเราคิดว่ายังไง
ขึ้นอยู่ตัวบุคคลเลยค่ะ
อืม
มันแล้วแต่วิจารณญาณของแต่ละบุคคลเลยค่ะว่า
ว่าไง
เหตุผลนี้มันสมควรไหมที่จะออกมา call out หรือว่า มันสมผลมันส่งผลยังไงกับเราบ้างแล้วเราเราเราจำเป็นที่จะต้องทำแบบนี้จริงๆไหม
อืม
อะไรแบบนี้ค่ะ
อืม อืม ก็คือครูรพัฒน์สอนมีความรู้สึกว่ามันมันต้องใช้วิจารณญาณเนาะก่อนที่เราจะตัดสินใจที่จะแสดงออกอะไรออกไปทีนี้ครูรพัฒน์สอนลองยกตัวอย่างเคสในในชีวิตของเราสิว่าเราเคยไหมที่เรา call out ออกไปและเป็นเรื่องอะไรลองเล่าให้ครูฟังนิดหนึ่ง
อืมหนูขออนุญาตยกตัวอย่างเป็นศิลปินแล้วกันนะคะ
อืม
ศิลปินแบบเคป๊อปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือวงการเกาหลีเขาก็จะค่อนข้างมีวัฒนธรรมเหมือนเราเลยค่ะแบบว่าการไหว้แล้วก็การเคารพรุ่นพี่รุ่นน้องต่างๆเมื่อมีรุ่นน้องวงไหนที่ไม่เคารพรุ่นพี่อย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะออกมามาว่าว่าทำไมถึงไม่เคารพรุ่นพี่อะไรประมาณนี้
อืม อืม อืมโอเคโอเคอันนี้เป็นตัวอย่างเนาะซึ่งมันมันก็เป็นสิ่งที่เรามีความรู้สึกว่ามันมันจำเป็นถูกไหมในการที่จะดำรงรักษาเอาไว้ซึ่งวัฒนธรรมที่ดีงามหรือว่าเป็นสิ่งที่ควรปฏิบัติแต่ทีนี้มันมันมีประเด็นอื่นอีกไหมที่เรามีความรู้สึกว่าเฮ้ย
ค่ะ ค่ะ
วัฒนธรรมการ call out เนี่ยเฮ้ยมันก้าวก่ายหรือเปล่ามันก้าวก่ายคนอื่นไหม เออมันมันเคยมีเคสที่เราเคยสะกิดใจเราไหมว่าจริงๆแล้วมันจำเป็นเหรอที่เราต้องไป call out อ่ะมีไหม
อืมจำเป็นที่จะต้อง call out ใช่ไหมคะ
อืมอืมมันถามว่ามันจำเป็นจริงหรือเปล่ามันมีเคสไหมที่เรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมต้องมา call out ว่ามันไม่เห็นจำเป็นเลยอะไรอย่างเงี้ยลองยกตัวอย่างให้ครูฟังซิเคยเคยมีในใจบ้างไหมเออ
บางทีก็เป็นอิทธิพลของสังคม
อืม
อาจจะเริ่มจากในเพื่อนของเราเองก็ได้ค่ะที่
อืมอืม
แบบว่าเห็นคือเราอาจจะแตกต่างจากคนอื่นแบบว่าเราไม่ได้แสดงออกในลักษณะที่ สามารถให้คนอื่นเห็นได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะทำให้ คนบางส่วนนะคะเขาก็ไม่เห็นด้วยกับการกระทำที่เราไม่ได้แสดงออกมา
อืม
ค่ะ
แปลกใจจังเลยอ่ะคืออย่างสมมติอะอย่างสมมตินะ พวกเราอยู่กันห้าคนแบบเนี้ยห้าคนแบบเนี้ยใช่ป่ะแล้วมันมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบางอย่างอย่างเงี้ยปณธรสมมติปณธรแบบเคยรู้สึกไหมว่าแบบอยากให้ด็อกเตอร์ พิรุณแสดงออกจังเลยอ่ะอยากให้อยากรู้จังเลยว่าด็อกเตอร์พิรุณคิดยังไงอะไรอย่างเงี้ยแล้วปณธรมีความรู้สึกว่าเราจะทำยังไงให้ด็อกเตอร์พิรุณแสดงออกอย่างเงี้ยปณธรจะทำยังไงเออ
อ๋อ
สำหรับหนูหนูแต่สำหรับหนูหนูจะมองว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัวของ
อืม
เขาค่ะว่าแบบ เขามีสิทธิ์ที่จะแสดงออกก็ได้หรือไม่แสดงออกก็ได้อยู่ที่ความพึงพอใจของเขาและความแบบว่า ความต้องการว่าเขาต้องการที่จะแสดงออกหรือเปล่าหนูถ้าเป็นหนูหนูจะไม่ไปก้าวก่ายกับเขาว่าเธอแสดงออกสิเธอทำอย่างนั้นสิอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
หนูรู้สึกว่าถ้าเขาพอใจที่หรือเขาพึงพอใจที่จะแสดงออกหรือเขาต้องการที่จะแสดงออกเขาคงทำมาแล้วเราไม่ต้องไปกับเขาอะ
เออ อืมมันมันจริงๆแล้วจริงๆมันมันเป็น culture ที่ค่อนข้างแบบแตกต่างหลากหลายนะครูคิดว่ารู้สึกไหมมันมันมีเคสมันมีอะไรบางอย่างที่ทำให้เราต้องตัดสินใจที่ที่จะแสดงออกแล้วก็ต้องเชื่อบางครั้งเนี่ยครูคิดว่าอย่าง ลองถามลิลดาสิลิลดาถ้าในเคสเดียวกันลิลดาอยากฟังความคิดเห็นของครูอย่างเงี้ย คืออย่างเช่นเอาเรื่องง่ายๆเช่น เฮ้ยโรงเรียนจะเปิดดีไหมดรพิรุณคิดยังไงทำไมดรพิรุณเงียบจัง ไม่แสดงความคิดเห็นเลยลินดาจะกดดันครูไหม จะทำยังไงเออ
อืมสำหรับหนูนะคะถ้าเกิดว่ารู้สึก สำหรับหนูถ้าเกิดเป็นเรื่องโรงเรียนนะคะแล้วเหมือนมันกระชั้นชิดหรือว่าต้องการที่จะ ต้องการคำตอบอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะต้องมีเอ่ออาจจะทักส่วนตัวหรืออะไรแบบเนี้ยค่ะแบบไม่ไม่แบบไปโพสต์ตามสาธารณะอะไรอาจจะแค่ทักส่วนตัวค่ะว่าเออสรุปแล้วเรื่องอย่างนี้คือเป็นยังไงกันแน่อะค่ะ
เออเออ อืม โอเคครูคิด
แต่ว่า ก็ไม่ได้ถึงกับคาดคั้นว่าจะต้องตอบออกมาค่ะ
โอเคครูคิดว่าเป็นเป็นทางออกที่เยี่ยมมากๆเลยที่ที่ลิลดาพูดเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าลิลดาตัดสินใจที่จะทำแบบนั้นมันก็ไม่ไม่เชิงว่าเป็น call out culture นะเพราะว่า call out culture มันต้องมีความเป็น public พอสมควรว่าไหม
ค่ะ
เหมือนเหมือนกับว่าครูต้องเปิดออกมาเต็มๆเลยว่าเฮ้ยดรพิรุณคิดยังไงกับการที่โรงเรียนจะเปิดหรือโรงเรียนจะปิดถูกปะ ครูรพัฒน์สอนคิดว่างั้นไหมแต่จริงๆแล้วถ้าเกิดสมมติว่ามันมี
ค่ะ
factor มันมีอะไรมากมายซึ่ง เฮ้ยดูแล้วว่าถ้าเปิดเผยออกไปมันไม่ดีเราอาจจะมีการใช้พื้นที่ส่วนตัวในการพูดคุยกันมันมันก็เป็นการปรับเนาะ คิดว่าไหมเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วอย่างอย่างที่คุณรพัฒน์สอนพูดมาตอนแรกว่ามันเป็นวัฒนธรรมของ ต่างชาติใช่ป่ะเพราะฉะนั้นในตัววัฒนธรรมต่างชาติที่มันเข้ามามันอาจจะต้องมาปรับ ให้เข้ากับวัฒนธรรมของเรา
ปรับให้เข้ากับสังคม
ถูกป่ะเออก็ก็ดีนะครูคิดว่ามันมันก็ดีทีนี้ ไอ้ call in call out ไปแล้วมันมี cancel cancel คืออะไรเออมันคืออะไร cancel culture
เอ่อ cancel มันก็ถ้าความหมายจริงๆของมันนะคะมันอาจจะรุนแรงหน่อยแต่ว่ามันแปลว่าการคว่ำบาตรอะค่ะคือเหมือนกับ คือคือมันเหมือนกับว่าพอ cancel มีการ cancel ขึ้นมาเหมือนกับว่าเอ่อ มีการ เอ่อ cancel บุคคลคนนี้หรือว่าสินค้าอย่างหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
มันก็จะรุนแรงมากถึงขนาดที่บางทีเอ่อคนนี้หรือว่าสินค้าแบรนด์นี้ค่ะเขาจะ หาที่ยืนในสังคมยากอะค่ะ
จริงๆแล้วจากจากประสบการณ์ที่เราดูในในหน้าข่าวหน้า Facebook Instagram หรืออะไรหน้าสื่อสังคมออนไลน์ทั่วๆไปเนี่ย คิดว่า วัฒนธรรมการ cancel เนี่ยใช้ได้จริงไหม เออ
มีประเทศที่ใช้แล้วนะคะ
อืม
แบบมีมีบางประเทศที่เขาใช้วัฒนธรรมนี้กันแล้ว
อ่ะยกตัวอย่างให้ครูฟังเคสอะไรบ้าง
อย่าง อย่างเช่นประเทศจีนนะคะประเทศจีนเขาก็ใช้วัฒนธรรมนี้แล้วส่วนใหญ่วัฒนธรรมเนี้ยค่ะมันจะมีรัฐบาลหรือว่าองค์กรใหญ่ๆมาร่วมด้วยเป็นการเหมือน
อืม เออ
cancel ไปเลยคนคนนี้ไปเลยว่าคนคนนี้ห้ามประกอบอาชีพหรือว่าถ้าเขาทำงานในหน่วยงานนี้รัฐบาลจะไม่สนับสนุนหน่วยงานนี้นะ
อืม อืมอืม
เป็นเหมือนแบบเด็ดขาดไปเลยว่าเขาไม่มีที่ยืนไปเลย
เฮ้ย จริงๆมันมันครูว่ามันก็ยากนะคือในความรู้สึกของครูนะครูรพัฒน์สอนครูมองว่าถ้ามันเป็นวัฒนธรรมจริงๆอ่ะมันจะต้องไม่มี เขาเรียกว่าอะไรการครอบงำจากจากอิทธิพลจากส่วนกลางในความรู้สึกครูไม่ไม่รู้ว่าครูรพัฒน์สอนคิดอย่างนี้หรือเปล่าครูคิดว่าถ้าเกิดสมมติว่าคนในชุมชนในท้องถิ่น
ค่ะ
ในประเทศนั้นจริงๆเขาเห็นไปในทิศทางเดียวกันในวัฒนธรรมเดียวกัน เขาจะ แสดงออกไปในทางเดียวกันว่าไหม
ใช่ค่ะ
อืม ยกตัวอย่างได้ไหมว่าในใน สังคมไทยมันเคยมีเรื่องอะไรไหมที่มันเป็น cancel culture ที่ชัดเจน อ่ะช่วยหน่อยเร็วช่วยหน่อย
ไม่ไม่ถึงค่ะไม่ไม่ถึงที่จะเป็น cancel อะค่ะ
เออมันเช่น
อาจจะแค่ไม่สนับสนุน
เออ
สินค้าที่คนนี้เป็นพรีเซนเตอร์หรือว่าเป็น owner ค่ะ
นึกออกแล้วนึกออกแล้ว
อาจจะแค่ไม่สนับสนุน
นึกออกแล้วมันมีอยู่เคสหนึ่งแต่เราไม่พูดเนาะเพราะว่าเดี๋ยวมันไปไปกระทบกับเขาใช่ไหมแต่ว่าคืออย่างเช่นสมมติสินค้าตัวเนี้ยมันมีคอนเซ็ปต์ หรือว่าผู้เขาเรียกว่าอะไร ผู้เป็นเจ้าของสินค้าตัวเนี้ยเขาทำผิดวัฒนธรรมประเพณีเขาไม่ซื่อสัตย์กับผู้บริโภคสมมติเราก็จะสามารถที่จะร่วมกันรณรงค์ในเรื่องของการอะไร
ค่ะ
cancel ตัวนี้ออกไปถูกไหมมันมันมันก็เป็นไปได้ทีนี้ คิดว่าชาพิสาคิดว่าโดยภาพรวมแล้วเนี่ยตัว culture แบบเนี้ย มันมีความสำคัญจำเป็นอย่างไรกับกับสังคมปัจจุบัน
ก็เนื่องจากว่าในสังคมปัจจุบันการแสดงออกทางความคิดเห็นก็เปิดกว้างมากขึ้นนะคะ ถ้าสมมติว่าเราไม่เราไม่รู้จักที่จะแสดงออกถึงสิทธิที่เราควรจะได้รับอย่างเงี้ย
อืม
มันก็ ก็แล้วแต่ว่าเราจะ อยู่นิ่งหรือว่าจะแสดงออกอะค่ะ
อืม ปณธร ปณธรรู้สึกไหมว่ารู้สึกไหมว่าวัฒนธรรมแบบนี้ที่เราคุยคุยกันมาเดี๋ยวบางครั้งมันก้ำกึ่งระหว่างความเป็นส่วนตัวกับความก้าวก่าย รู้สึกปะ
รู้สึกค่ะ
แล้วแล้วแล้วปณธรมีความคิดเห็นยังไงกับวัฒนธรรมตรงนี้ไม่ว่าจะเป็น call in call out cancel เออในในภาพรวม เราเรามองว่ายังไงสำคัญยังไงเราจะจัดการกับ ความคิดแบบนี้ยังไงเออ
หนูคิดว่ามันคงแบบว่าจัดการได้แบบไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะหนึ่งคือคนเรามีความคิดที่ไม่เหมือนกันนะคะ
อืม
เหมือนเราเป็นผู้พูดเราก็มีเจตนาที่พูดออกไปอีกอย่างหนึ่งแต่บางทีคนที่เขารับสารจากเราค่ะไม่ว่าจะเป็นการอ่านหรือการสนทนากันค่ะบางทีมันก็เกิดข้อผิดพลาดในการรับสารนะคะหนูรู้สึกว่า มันแสดงความคิดเห็นได้ค่ะโดยที่ มันก็เป็นการแสดงความคิดเห็นในที่สาธารณะแต่ว่าไม่ไปก้าวก่ายคนอื่นนะคะ ก็คือแสดงความคิดเห็นในในความคิดของตัวเองแต่ว่าห้ามไปแบบว่าอย่าไปก้าวก่ายถึงคนอื่นหรือไปพาดพิงถึงเขาให้เขาได้รับผลกระทบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอเคครูเองเนี่ยนะเป็นคนหนึ่งเลยแหละที่เวลาที่ครูจะโพสต์อะไรเนี่ย ครูจะคิดเยอะมากเลยอะว่าเฮ้ยสิ่งที่เราโพสต์ไปอะมันจะไปทำร้ายให้คนอื่นเขารู้สึกไม่ดีหรือเปล่า หรือจะทำอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นนะครูจะไม่ค่อยโพสต์อะไรที่แบบ แบบ มันไปไปส่งผลกระทบหรือมี impact อะแต่ครูจะโพสต์เป็น positive หมดเลยอะนึกออกปะ คือคือครูจะคิดแล้วคิดอีกแล้วก็โพสต์ในสิ่งที่แบบ เออมันมันน่าจะสร้างสรรค์อะเพราะฉะนั้นถามว่าถ้าครูเป็นคนแบบนี้ครู call out ไหม บางครั้งอะครูมีคำตอบนะว่าครูไม่เห็นด้วย แต่ครูจะไม่โพสต์ว่าครูไม่เห็นด้วยนึกออกปะแต่ครูจะชี้แจงไปในสิ่งที่มันเป็น positive ในในเชิง creative เลยอะคือสร้างสรรค์ไปเลยว่าเออมันควรจะเป็นยังไงอย่างเงี้ยถ้าถ้าอย่างเงี้ยถามว่าครูเป็นครูอยู่ใน call out culture ไหม
เป็นเหมือนลดความรุนแรงมากกว่าค่ะ ถูกไหมคะ
อืม
เหมือนคือถ้าความคิดเห็นของคนเรามันต่างกันมันก็ย่อมมีการทะเลาะกันอยู่แล้วค่ะ
อืม อืม
สุดท้ายเราก็เลือกที่จะ positive สำหรับเขาไปทำให้เราจะได้ลดความรุนแรงลดการกระทบกระทั่งมากกว่า
เออเนาะเพราะฉะนั้นน่ะคือถ้าเรา ปฏิเสธไม่ได้ว่าในสังคมตะวันตก มันหนักหนาเนาะเรื่องพวกเนี้ยหนักหนากว่าสังคมไทยแต่ก็ไม่แน่นะครูเห็นเดี๋ยวนี้ สังคมไทยสื่อสังคมออนไลน์ก็รุนแรงนะคิดว่าไหม
ค่ะ
คิดว่า
แล้ว เนาะเนาะเนาะคิดว่าคิดว่าเราจะมีทางออกอย่างไรกับสังคมไทยกับการใช้สื่อสังคมออนไลน์ในสังคมไทยอ่ะทีละคนเลย
ใช่
ไอ้ culture พวกนี้มันควรจะมาอย่างไงกับสังคมไทยเอาปานธรก่อนนะ
เออ สำหรับหนูล่ะคะทางออกใช่ไหมคะ
อืม
อืมหนูคิดว่าอาจจะเป็นการอธิบายให้เขาเข้าใจใน คำว่า culture ค่ะเหมือนอธิบายให้เข้าใจว่า คือ คุณแสดงความคิดเห็นได้ในเชิงที่มันเป็น positive ก็จะดีมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือน
อืม
คือหนูรู้สึกว่า เหมือนทุกอย่างค่ะมันมีทั้งบวกทั้งลบอยู่แล้วค่ะบางคนแบบเหมือนของสิ่งเดียวกันแต่บางคนพอมันมองต่างมุมอะค่ะ
อืม
บางคนก็จะมองว่ามันเป็นบวกบางคนก็จะมองว่ามันเป็นลบอะค่ะแต่หนูรู้สึกว่ามันไม่ผิดที่อยู่จะคิดว่ามันเป็นบวกหรือเป็นลบแต่ว่า
อืม เออ
อยู่ที่ว่าอยู่จะแสดงออกยังไงให้มันไม่ลบอะค่ะเหมือนแบบ
คืออย่างนี้ไหมคือว่าทุกคนมีสิทธิ์ที่จะพูดในเชิงบวกและเชิงลบในความคิดของตัวเองคือต้องมีจุดยืนอะแต่จุดยืนนั้นต้องมีเหตุผลที่ชัดเจนว่าทำไมเราถึงคิดแบบนี้
ใช่ค่ะ
ถูกไหมและอีกส่วนหนึ่งที่ต้องคำนึงก็คือผลกระทบที่เกิดขึ้นจากการแสดงความคิดเห็นใช่ปะคือสิ่งที่ปณธรจะบอกเนาะโอเค thank you thank you น่ารักมากอ่ะ ชาพิสาว่าไงหนูคิดว่ายังไงทางออกมันควรจะเป็นไง กับ culture พวกนี้
ค่ะ ก็คิดว่าอย่างแรกคือการยอมรับค่ะ
อืม
ยอมรับในที่นี้ก็คือยอมรับฟัง แล้วเราก็ เอ่อพอเรายอมรับฟังแล้วก็ถือว่าเป็นการให้เกียรติหรือว่าเป็นการเคารพความคิดเห็นของบุคคลอื่นที่นอกจากตัวเราเองอย่างเงี้ยค่ะ
โอเค
พอพอเราได้แบบพอเราสามารถทำได้แบบนี้แล้วใช่ไหมคะแล้วก็คือการ call out อะค่ะ บางที สิ่งที่ จุดร่วมกันระหว่างของความขัดแย้งอะค่ะ คือการที่จะต้องการสิ่งที่ดีที่สุด ให้กับ
อืม
สิ่งสิ่งนั้นที่เราที่เรามาทะเลาะกันอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็เลยคิดว่าแทนที่เราจะมา call out อย่างเงี้ยค่ะ เรามาลองหาจุดร่วมกัน หรือว่าทางออกร่วมกันดีกว่า เพื่อที่ว่าเผื่อว่าจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดได้
ใช่ เออ ชาพิสาเชื่อไหมสิ่งที่หนูพูดมามันอยู่ในเคสที่แบบตอนเนี้ยมันกำลังฮิตมันกำลังฮอตมากเลยอ่ะคือแบบเปิดไม่เปิดโรงเรียนเปิดไม่เปิด
ค่ะ
เชื่อไหมว่าผู้ปกครองส่วนหนึ่งก็อยากที่จะให้โรงเรียนเปิดเนาะ กับผู้ปกครองอีกส่วนหนึ่งอ่ะก็ไม่อยากให้โรงเรียนเปิดเพราะฉะนั้นอย่างเงี้ยมันเป็นเคสที่สำคัญจำเป็นเลยแล้วครูมีความรู้สึกว่าผู้ปกครองเองหรือสังคมเองก็อยากที่จะรับรู้ว่าจริงๆแล้วโรงเรียนคิดอย่างไรผู้บริหารคิดอย่างไรนึกออกปะเหมือนอย่างที่เราแสดงจุดยืนแต่โรงเรียนไม่สามารถที่จะแบบเข้าใจใช่ไหมไม่สามารถที่จะตู้มออกไปได้หรือตามใจทุกคนได้เพราะท้ายที่สุดแล้วมันมันมีคำตอบเดียวอ่ะไม่เปิดก็ทำไมปิด แต่เรามีสองฝ่ายที่ทั้งอยากให้เปิดและอยากให้ปิด นะเพราะฉะนั้นอย่างที่ชาพิสาพูดเนี่ยคือชัดเจนมากคือการประนีประนอมการพูดคุยกันและการหาทางออกร่วมกันชัดเจนมากอ่ะ บุรพัฒน์สอนว่าไงลูก
หนูรู้สึกว่ามันต้องเปิดใจค่ะ เปิดใจให้กับความคิดเห็นของฝั่งตรงข้าม
อืม อืม
ค่ะ
เยี่ยมมาก
ถ้าสมมติว่าเขาเป็นเชิงลบแล้วมันผิดจริงๆกับหลักข้อมูลความเป็นจริง
อืม
เราก็แค่หาข้อมูลไปให้เขาว่าเออแบบนี้ค่ะ
อืม
เรามีสื่อที่สามารถมีน่าเชื่อถือนะ
โอเค อืม
แล้วถ้าเราไม่จำเป็นที่จะต้องไปทอล์กด้วยกับเขาอะค่ะ มัน
อืมก็ไม่จำเป็น
เราไม่จำเป็นต้องเถียงเลยค่ะ ถ้าเรามี
เออ โอเค
ถ้ามีแบบว่า
เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นคือการใช้
สื่อที่สามารถเชื่อถือได้
evidence คือหลักฐานที่พูดคุยกันถึงหลักข้อเท็จจริงความเป็นจริงถูกไหมน่ารักมากเลยนะเยี่ยมมากอ่ะลิลดาสุดท้ายละมา
ใช่ค่ะ
แต่สำหรับหนูหนูก็คิดว่า อืมเวลาพูดคุยกันอย่างเงี้ยค่ะไม่ควรที่จะแบบอคติอะค่ะแบบไม่ควรที่จะมองทุกคนในแง่ลบแล้วก็เอา เอา ของตัวเองเป็นพื้นฐานเป็นหลักอย่างเงี้ยค่ะว่าถ้าเกิดทุกคนเอาอารมณ์แล้วก็เอาอคติของตัวเองคุยกันอย่างเงี้ยค่ะมันมันไม่มีทางออกที่ดีแน่นอนนะคะเพราะฉะนั้นแบบ
อืม
เวลาคุยกันอย่างนี้ก็ควรที่จะ ไม่ใช้อารมณ์อะค่ะใช้เหตุผลมากกว่าค่ะ
อืม โอเค ยอดเยี่ยมมากครูประทับใจทั้งสี่คนมากๆเลยวันนี้ข้อสรุปที่ได้นะคือหนึ่งต้องมีตัวตนที่แท้จริงอ่ะมันมีทั้งบวกและลบแต่ต้องมีเหตุผลอย่างที่ปณธรบอก ชาพิสาบอกว่าต้องรู้จักเข้าใจและยอมรับและเคารพถูกไหมแล้วยอมยอมรับบุรพัฒน์สอนก็บอกว่าต้องยอมรับแล้วก็ถ้าเกิดสมมติว่าเรามีความเห็นที่แตกต่างเราต้องเอาข้อเท็จจริงมาพูดคุยกันเช่นเดียวกับที่ริลดาบอกแล้วครูประทับใจทั้งสี่คนเพราะฉะนั้นวันนี้ขอขอบคุณทุกคนนะที่เข้ามาพูดคุยกันถึง culture ใหม่ๆที่เราควรจะรู้จักนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ